เอาละครับก็กล่าวสวัสดีเหล่า master นะครับผมที่ผ่านสงครามศึกความเกลือศักดิ์สิทธิ์มาแล้วมากมายนะครับ แล้วก็ชาวเกม Fate Grand Order ทุกคนนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับกาชาตู้การันตีปีใหม่ของเกม Fate Grand Order นั่นเองนะครับผม เป็นตู้การันตีที่รวมตัว limit เอาไว้นะฮะ ยกเว้นเบนิจังนะฮะ ไม่มีเบนิจัง เป็น limit ทั้งหลายตั้งแต่เกมเปิดจนถึงก่อน patch เบนิจังนั่นเอง ก็หลากหลายคลาสอยู่นะฮะ มีทุกคลาสนั่นแหละ ในส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมอยากได้อยู่แค่ไม่กี่ตัวนะฮะ ก็จะมีดังนี้นะครับเซเบอร์ก็มุซาชินะฮะอยากได้คืนมากจาก ID เก่าใช้ดีมากจริง แล้วก็ซีกุดครับเพราะมันเท่ Archer เนี่ยแน่นอนครับโมริอาเต้ไม่ก็กิลกาเมสเลย จริงๆแล้วก็โจรว่ายน้ำก็โอเคนะแต่เราอย่ารอ summer โจรปีหน้าก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไรไม่รีบ ส่วนกวินว่ายน้ำผมมีแล้วก็โอเคอะ loop ได้ดีมาก ส่วนตัวอยากได้กิลกาเมสมาก ด้วยความเป็นติ่งเฮีย ต่อมาก็พวก Lancer เนี่ย ก็ไม่มีใครพิเศษนะฮะ เอเลสก็มีแล้ว อาจารย์สกาซะเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่ โมะว่ายน้ำก็ไม่เท่าไหร่ บุญฮิวก็ไม่เท่าไหร่ ก็หลักๆแล้ว Lancer ก็ไม่มีก็เป็นไรครับ มีเยอะแล้ว Rider นี่ก็อยากได้ท่านอีวาน The Terrible ไม่ก็ mage ดำไรเดอร์นะครับ อยากได้ mage ดำคืนมาก ID เก่ามี mage ดำอยู่ ต่อมาพวก caster นี่ค่อนข้างจะเกือบอยากได้หมดเลย อยากได้หมดเลยจริงๆ ไม่จะเป็นเมอริน เนโรว่ายน้ำ สกาซาสกาดี้ อีริยา แล้วก็ดาวินชีจังเนี่ย อยากได้มาก เป็นพวกแก๊งที่อยากได้นะครับ caster ถึงจะมีหลายตัวแล้วก็เถอะนะ แต่ว่ารู้สึก caster support ผมไม่ค่อยจะมีเลย support ที่ผมมีใน ID ก็มีแค่เอเลนาบวาสกี้เอง เป็นเศร้า แย่มากๆ ตอนนี้ทีม Assassin เหรอ Assassin ก็อยากได้ปู่จ๋านั่นเองนะครับ ปู่จ๋าเลย แล้วก็จะเป็นเซมิรามิสแค่นั้นแหละครับสองตัวละครนี้ ปู่จ๋ากับเซมิสั่ง ส่วน Berserker นี่ก็แน่นอนครับผม หัวหน้าฮิจิกาตะ แล้วก็เฮโรอีน Double X Alter นะครับ อยากได้ ส่วน Ruler แน่นอนก็ต้องเป็นจิงซีฮ่องเต้กับเชอร์ล็อกโฮมนะครับ อยากได้มาก เชอร์ล็อกโฮมนี่ด้วยความชอบส่วนตัวในป่าโฮมของเรานั่นเอง ส่วนจิงซีแน่นอนครับโคตรถึกบรณะ แมลงสาบในคราบ ราชาชัดๆเลย อเวนเจอร์โจรดำไม่เท่าไหร่นะครับ อยากได้ ดันเต้มากกว่า ซาโดดิส ส่วนอัลเตอร์อีโก้นะอัลเตอร์อีโก้ผมอยากได้เคียร่านะครับ อยากได้เคียร่ามาก พวกโอคิตะอัลเตอร์เมลก็มีแล้วถึงจะแค่ MP1 นะ โอคิตะก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ ส่วนมูนแคนเซิลแน่นอนครับผมมีตัวเดียว BB ก็อยากได้ Foreigner ก็มีครบแล้วทั้งโอกุไซทั้งอาร์บี้จัง ก็ไม่ต้องมาก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ซีเรียส เพราะตอนนี้ล้างคำสาป RB เรียบร้อย หลักๆก็จะ มีประมาณนี้แหละครับที่อยากได้นะฮะ ที่เหลือก็ได้มาก็ ถือว่า เกือบจะเกลือเหมือนกันนะก็ไม่ค่อยได้ใช้ งั้นก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา มาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะฮะ ว่าเราจะได้ไหม หลักๆที่เราต้องการนะฮะเซเบอร์ ซิกุต กับมุซาชิจัง อาร์เชอร์ปากิว กับโมริอาตี้ แลนเซอร์ไม่ต้องการ ไรเดอร์ เมดดำ กับอีวานเดอะเทเบิล แคสเตอร์ ทุกตัวละครครับ แอสซัสซินบูจ๋า กับเซมิจัง เบอร์เซอร์เกอร์ก็โอคิตะกับเฮโรอีนดับเบิลเอ็ก รูเลอร์ก็จะเป็น จิงซีกับชาร์ลโฮม อเวนเจอร์ตันเต้ อันเตอร์อีโก้ คีอาร่า มูนแคนเซิล บีบี ฟอเรนเนอร์ไม่มี ก็ประมาณนี้นะครับที่อยากได้นะฮะ งั้นก็ขอว่า ขอได้ตามที่ต้องการนะครับ ขอเถอะ เกลือมาหลายเกมแล้วเนี่ย งั้นก็จัดไป ก่อนอื่นก็ เผื่อเราอาจจะได้ตัวละคร4ดาว ในตู้การันตีก็ได้นะ ไปเปิด fame point สักแป๊บนึงหา3ดาวก่อน โอเค มี3ดาวไปเดียวมุดคุง งั้นก็ เริ่มแล้วนะ โอ้โห มาเลย มาเลย หวังว่าจะมี4ดาวติดมาสักใบหนึ่ง ให้ปั้นมั่งอย่างปักกิวอย่างเงี้ย อ้ามแลนเซอร์เหรอ ลงมารุสคุง ฉันปั้นนายแล้ว <laughs> ฉันปั้นนายแล้ว เบอร์เซอร์เกอร์คิวฮิเมะไงเนี่ย โอ้โหว่าแล้วเดาไม่ผิด เบอร์เซอร์เกอร์ทีไร โยจังมาทุกที ติดตามเป็นแลนเซอร์นี้ไม่ค่อยจะออกเลยนะ CE 3ดาวไกลๆ สะดุดเล็กน้อย ดีแล้ว คาเรนนะครับผม รู้สึกว่าจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับ ศัตรูป้องกันการโจมตีจากผู้ชายนะ หอกฟ้าของบาแซก โอ้ลุ้นนะนี่จะได้ตัวไหนนี่ อาเชอร์ ท่านเดวิดซามะ โอ้ดิมิสมาเดส เป็น3ดาวอาเชอร์ที่ปั้นแรกๆเลย โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์อ่ะไปไปไป อ๋อนี่น่าจะเป็นตัวที่ได้จากการันตีละ ดูสิเบอร์คาร์ดไหนคาร์ดไหนโอ้โหรูเลอร์เชอร์โฮมนะ อามากุสะชิโร่โทกิสดะ ตบหน้ากันชัดๆเลยเนี่ย มันมี3ตัวที่อยากได้คือเอ้ยมันมี3ตัวนะในรูเลอร์ที่มีตัวนี้ อามากุสะ จิงซีเชอร์โฮมเราอยากได้เชอร์โฮมไม่ก็จิงซีเสือได้อามากุสะ โอ้โหชีวิต ตู้การันตีไม่ยังเกลือได้ อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย ดูสิจะมีของแถม4ดาวอีกไหมนี่ นอกจากซีเนี่ย อ้าว ชีวิต
サーバント、
เซเว่นรูเลอร์
ルーラー、天草四郎時貞、誰かに似ています？他人の空似というやつですよ。
อามากุสะชิโร่โทกิสดะ อยู่กันคุณกำลังมองหาใคร ผมไม่ได้มองหาคุณแน่นอนครับคุณอามากุสะ ชีวิต นี่ครับก็เป็นการเปิดตู้ การันตีนะฮะ กาชาในเกม Fate Grand Order Serve NA ซึ่ง เราได้รูเลอร์อามากุสะคุงมานะครับ ในกลุ่มรูเลอร์ที่ผมอยากได้ก็จะมี จิงซีกับเชอร์โฮมนะฮะอามากุสะไม่ได้เกี่ยว แต่ ป๋าดันมานะครับ โอเค โอเคเข้าใจได้ป๋าก็ไม่ได้กากนะป๋าก็ไม่ได้กาก แต่ผม ไม่อยากได้ไง <laughs> ผมไม่อยากได้ไง ก็โอเคครับสำหรับใครได้ ตัวละครไหนจากตู้การันตีก็สามารถพิมพ์เม้นต์บอกกันได้นะฮะเราก็จะร่วมแสดงความเห็นด้วยกัน ว่าคุณได้ตัวที่ใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่นะครับผม สำหรับผมก็ กลางๆแล้วกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเกลืออีกแล้ว
People come and they go. Some people may stay with you though. I am all alone tonight, and I kept on asking myself questions.